ในปีพ.ศ. 2499 ในขณะที่อายุของผมเพิ่งจะ 19 ปีพอดิบพอดี ในขณะที่ผมประจำการอยู่ที่ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดกองสื่อสารกองพลที่ 5 อยู่นั้น จู่ๆผมก็ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติการภารกิจพิเศษร่วมกับทหารมาลีตามพรมแดนไทยมาลีในบริเวณด่านเจงโหลนโดยฉับพลัน โดยไม่มีโอกาสเตรียมเนื้อเตรียมตัวใดๆทั้งสิ้น ผมในฐานะพนักงานวิทยุ SCR 694 ถูกส่งมาพักที่ค่ายคอหงอำเภอหาดใหญ่อยู่หนึ่งคืน ก็เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจตระเวนชายแดนไปยังค่ายทหารมาลี ซึ่งมีทหารอังกฤษเป็นผู้บังคับบัญชา แล้วเริ่มออกปฏิบัติงานกวาดล้างโจรจีนตามพรมแดนทันที วันนั้น ถ้าผมจำไม่ผิด มันเป็นเวลา 12:30 น.ของวันศุกร์เดือนมกราคมปีพ.ศ. 2499 ผม ตำรวจตระเวนชายแดนอีก2คนและทหารมาเลอีก4คน นั่งอยู่บนรถจี๊ปติดปืนกล 93 ตระเวนตรวจตราไปตามพรมแดนซึ่งเป็นถนนลาดยาง ขนาบข้างด้วยสวนยางแน่นขนาดไปหมด โดยใช้ความเร็วประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คราวแรก ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เลวไหลบังเกิดขึ้น แต่พอรถของผมจวนจะถึงด่านเจงโหลน รถจี๊ปของผมก็โดนกับระเบิดพังพินาศ ตัวของผมเองโดนแรงอัดลอยละลิ้วไปคลุกฝุ่นอยู่ในร่องน้ำติดกับสวนยางพาราที่ขอบถนน ในสภาพที่แทบจะหมดความรู้สึกเอาเลยทีเดียว ความรู้สึกที่เลือนลางเหมือนกับคนครึ่งหลับครึ่งตื่น ได้ยินเสียงปืนกลมือนานาชนิด ระดมยิงละลัวเหมือนข้าวตอกแตกอยู่รอบๆบริเวณ เกือบ5 นาทีเต็มๆเสียงปืนก็เงียบสนิทเป็นปลิดทิ้ง ภาษาจีนและภาษามาเลดังแว่วๆอยู่ใกล้ๆตัว สามัญสำนึกบอกกับตัวเองว่า ขณะนี้ผมกำลังถูกค้นหาจากโจรจีนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งแน่นอนเหลือเกิน พวกเขาเหล่านั้นคงจะสังหารเพื่อนร่วมทีมของผมหมดสิ้นแล้ว อึดใจต่อมา โจรจีนผิวดำสนิทสวมหมวกแขก ยืนทางขาอยู่ที่บริเวณด้านศีรษะของผม แสงอาทิตย์สาดกระทบกับใบกลิดอันขาววับที่กระชับอยู่ในมือของมัน จนผมต้องหลับตาลง พร้อมกับกั้นใจรอนาทีสังหารโดยหมดโอกาสที่จะช่วยตัวเองแต่อย่างใด ผมหลับตานอนรอความตายอยู่ชั่วอึดใจ อึดใจที่รู้สึกยาวนานเหมือนกับตกอยู่ในห้วงเหวนรก แต่บัดดลนั้นเองประสาทหูของผมก็ได้ยินเสียงอุทานเรียกชื่อของผมดังออกมาจากร่างของโจรจีนที่ยืนทะมึนขำศีรษะอยู่เบื้องบนนั้น หมู่จิม หมู่จิมใช่ไหม ผมพยายามลืมตาขึ้นมาอย่างลำบากยากเย็น ก็พบใบหน้าดำสนิทของชายฉกรรจ์คนหนึ่ง ก้มหน้าลงมามองดูผมจนเกือบจะชิด ผมลามาน หมู่จำผมได้ไหม ผมเคยเป็นลูกน้องของหมู่ที่ค่ายวชิราวุธ ภาพพจน์ในอดีต สมัยเมื่อผมยังฝึกงานอยู่ที่ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราช ผ่านแวบเข้ามาในสมองเหมือนกับจอโทรทัศน์ พลทหารมูฮัมหมัดอับดุลลามาน มุสลิมนอกรีตที่ฉะเนื้อหมูเป็นว่าเล่น แถมเหี่ยวสะบัด ติดคุกทหารเดือนละ3 ครั้ง ชอบหนีไปลำวงที่หอการค้าแถวสถานีรถไฟเมืองนครอยู่เป็นประจำ จนบางครั้งเกิดศึกชิงนางลำมีเรื่องกระจิโก โดนกระทืบเสียงงอมพระราม กว่าผมจะตะลุยเข้าไปช่วยดึงเอาลามานออกมาได้ ก็ต้องหยุดกินน้ำพริกไปหลายวัน แถมไถผู้บังคับบัญชาและลูกน้องก็ต้องเข้าไปกินข้าวแดงในคุกทหาร ด้วยข้อหาก่อการวิวาทกับประชาชนนอกเขตที่ตั้งกรมกอง สบายอุลาไปทั้งสองคน 15 วันในคุกทหาร ลามานสนิทสนมกับผมเป็นพิเศษ และไอ้ความเป็นพิเศษนี่เอง พอออกจากคุก ลามานก็พาผมไปเที่ยวที่บ้านของมันที่นราธิวาส ไม่ได้เที่ยวเฉยๆนะครับ ไอ้ลามานมันเสือกพาผมไปปล้นพ่อค้าชาวมาลีที่ข้ามมาซื้อสินค้าตามพรมแดนไทยซะเลย สวยอย่างมหาสวย ผมกับลามานโดนขบวนคุ้มกันไล่ยิงวิ่งอกแอนเข้าเขตไทยขี้หดตดหายเข็ดเขี้ยวไปจนตาย ลามานปลดจากสภาพของทหารเกณฑ์ ข่าวของมันก็เงียบหายเหมือนกับคลื่นกระทบฝั่ง ผมถูกส่งตัวไปหาดใหญ่ตามโครงการปราบปรามโจรจีนร่วมกันระหว่างตำรวจไทยและมาเล ตามแผนของหน่วยเหนือ จนกระทั่งรถจี๊ปโดนระเบิดและผมกระเด็นลงมานอนแอ่งแมงอยู่ในขณะนี้ ผมพยักหน้าเป็นเชิงรับว่าจำลามานได้ ลามานยิ้มออกมานิดนึง แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมาก็มีเสียงตะโกนลั่นมาทางขอบถนน ลามานโยนกล่องอลูมิเนียมเล็กๆเอาไว้ใกล้ๆร่างที่โชกเลือดของผม พร้อมกับกระซิบเบาๆมอร์ฟีน คงจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้บ้าง ผมไปละ พอพูดจบ ลามานก็ฉากแวบออกไปอย่างรวดเร็ว และด้วยอำนาจของมอร์ฟีนชนิดปลายหลอดเป็นเข็มฉีดยาแบบสำเร็จรูป ก็ทำให้ผมมีชีวิตยืนยาวจนกระทั่งพบกับหน่วยช่วยเหลือใน3 ชั่วโมงต่อมา ไอ้ลามานของผมกลายเป็นโจรจีนไปเสียแล้ว แถมยังช่วยชีวิตผมอีกด้วย แต่แทบไม่น่าเชื่อ หลังจากนั้นอีก15 ปี ผมก็พบลามานอีกครั้งในสมรภูมิลาว และพบกันคราวนี้ ลามานก็ยังเป็นลูกน้องในความบังคับบัญชาของผมอีกเช่นเคย หลังจากเจอกระหมวดตอนรถจี๊ปโดนระเบิดแล้ว ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่ากับโจรจีนอีก 3-4 ปี ทนต่อการอดอาหารไม่ไหวก็เลยนำกำลังตชด.เข้าไปถล่มฐานของจีนเป็งพังพินาศ ต่อจากนั้นก็โอนสัญชาติเป็นมาเล เดี๋ยวเข้ารับราชการเป็นทหารบก ได้ยศสิบเอกอยู่5 ปีก็ต้องออกเพราะความระยำของตัวเอง ปีต่อมาผมก็กลับเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเปลี่ยนชื่อเป็นคุณมายีแซ มีอาชีพเป็นสลัดน้ำลึก อาละวาดจนตำรวจไทยสั่งจับตาย ผมก็เลยหนีมาสมัครรบในลาวจนกระทั่งเจอหมวดนี่แหละ ลามาน เล่าชีวิตหนหลังให้ผมฟังในขณะที่นั่งคุยกันอยู่บนยอดของภูล่องมาดในตอนเที่ยงคืนของเดือนธันวาคมที่หนาวเย็นยะเยือก ใครจะไปจำหรือได้วะไอ้หอก ดันเสือกโกนหัวอย่างกับพระบวชใหม่แบบนี้ ถ้าอ้วจำไม่ผิด เมื่อก่อนนี้หรือไม่มีแผลบนใบหน้านี่บา ไอ้โหลน ยกมือขึ้นลูบสันจมูกที่เป็นรอยบากผ่านไปถึงหัวคิ้วซ้ายอย่างลืมตัว พร้อมกับพึมพำออกมาเบาๆก็ไอ้แผลระยำนี่แหละครับที่ผู้บังคับกองร้อยชาวอังกฤษมันหวดผมด้วยขวดเบียร์ ผมก็เลยเชือดคอหอยมันด้วยความชำนาญ แล้วถึงเครื่องแบบทหารมาเล เหินจากเมืองอิโปเข้ามาอยู่ในเมืองไทยโดยมีคดีติดตัวทั้งสองประเทศ ไอ้โหลนพึมพำออกมาเหมือนกับไม่ยี่ละในชีวิตที่กล้านเกลียมของตัวเอง พร้อมกับเอนกายลงนอนหลับตาพลิมอยู่ข้างๆผมนั่นเอง ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้โหลนสำเร็จหลักสูตรของหน่วยคอมมานโดจากกองทัพบกมาเล ที่ได้รับการฝึกมาจากทหารอังกฤษซึ่งมีประสิทธิภาพทัดเทียมกับหน่วยกรีนแบเล่ของสหรัฐเลยทีเดียว ความรู้จากการรบแบบ guerrilla warfare หรือการรบแบบกองโจรที่ไอ้โหลนได้รับการฝึกอบรมมา คงจะกล่าวให้ไอ้โหลนมีความสามารถในการใช้อาวุธสงครามมาดัดแปลงให้มีอำนาจในการสังหารเพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ซึ่งปรากฏแก่สายตาของผมมาแล้วบ่อยครั้ง ผมนั่งจมอยู่ในภวังค์ จนกระทั่งรุ่งอรุณของวันใหม่ได้คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ แสงเงินยวง เริ่มสาดเข้ามาตามสันเนินอันสูงทะมึนของภูล่องมาดเป็นสาย ชั่วพริบตา ดวงสุริยะ เทพเจ้าแห่งสงครามก็โผล่ผลยอดที่สูงที่สุดของทิวเขาขึ้นมาเต็มดวง เหลียวสาดรัศมีที่แรงกล้าออกไปรอบทิศ สายหมอกจางหายไป มองดูทัศนียภาพสว่างไสวไปหมดทั้งอาณาบริเวณ ก่อนเวลา 6:30 น.เล็กน้อย ผม มูฮัมหมัดอับดุลลามาน หรืออีกในหนึ่งไอ้โหลน พร้อมด้วยทหารรับจ้างอีก8คนก็เดินเลียงเดียวลงไปจากฐานปฏิบัติการ เพื่อกระทำหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่รอบๆฐานปฏิบัติการ อันเป็นกิจวัตรประจำวันซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ น้ำขังซึ่งพลั่งพรมลงมาบนยอดดินตลอดทั้งคืน ทำให้ผืนดินที่ถูกรองเท้าคอมแบทของทหารรับจ้างเหยียบย่ำเป็นเทือกไปหมด ไอ้โหลนเดินถือปืน M79 อยู่หน้าสุด ถัดมาเป็นทหารรับจ้างอายุเกือบ50 ปีชื่อผู้ใหญ่นวลจากเมืองชุมพร เดินพกผ้าขาวม้ากระชับปืน M16 เขียวว่านหนุมานออกศึกอยู่ในปากจับจับ พร้อมกระสอดสายตาไปรอบๆสองข้างทางอย่างระมัดระวัง ส่วนตัวของผมเองเล่นของหนักกว่าทุกๆคน ด้วยการดึงล็อกปืนจรวด M72 ให้กางออกเป็น2ท่อน เดี๋ยวแบกบนบาแต่ก็ไม่ลืมที่จะห้ามไกเอาไว้อย่างรอบคอบ พลอาสาสมัครแจ้งหุบกระโทกจากบ้านเกิดอำเภอโชคชัยเมืองย่าโม เป็นพนักงานวิทยุ PRC 77 เดินหันหน้าหันหลังล็อกแลกอยู่ตลอดเวลาด้วยความหวาดระแวงภูมิเทศรอบๆตัวเหมือนกับลูกกวางตื่นไพร ออกจากฐานปฏิบัติการมาได้3 กิโลเมตร ก็ถึงปากทางเข้าหมู่บ้านหลางแห่งหนึ่ง ซึ่งทหารรับจ้างชุดลาดตระเวนเกือบทุกคนมักจะดุดพักเข้าไปเก็บผักและผลไม้กินกันเป็นประจำไอ้โหลนซึ่งเดินนำหน้าอยู่ดีๆหยุดชะงักเกิก แล้วก้มลงคุกเข่าดูรอยเท้าบนพื้นดินด้วยความพินิจพิจารณา จ่าสิบเอกธนเดชผู้ซึ่งทำหน้าที่เป็นรองผบ.หมวดชุดลาดตระเวน เคลื่อนที่เข้าไปดูรอยเท้า ชั่วอึดใจก็พูดขึ้นมาโดยท่าทางมั่นใจ รอยเท้าสดๆหลอนๆพวกมันเพิ่งจะเดินออกไปจากหมู่บ้านเดี๋ยวนี้เอง ไอ้ห่าไม่น่าคลาดกันเลย ไอ้โหลนลีตาดูรองเท้าเปล่าที่ย่ำเป็นเทือกมุ่งหน้าออกไปจากบ้านด้วยความเคลือบแคลงใจ แล้วเงยหน้าขึ้นสบตาผมเขม็ง มีอะไรลามาน ผมเรียกชื่อจริงมันออกไป พวกมันอยู่ข้างในหมู่บ้านไม่น้อยกว่า5 คนขึ้นไป ระวังตัวหมวด ลามานหรือไอ้โหลนกระซิบเบาๆ พร้อมกับหักลำกล้องปืน M79 ออก พลางยัดลูกปืนขนาดกล้วยน้ำว้าเคืองๆบรรจุลงไปด้วยท่าทางรีบร้อน เหตุผล ผมหยอนถามห้วนๆไอ้แก้วจงใจสร้างรอยเท้าหนีขึ้นมาด้วยการเดินถอยหลังเข้าไปในหมู่บ้าน ไม่เชื่อหมวดลองสังเกตดู รอยเท้าลึกและชัดเจน แบบนี้ผิดวิสัยของทหารเวียดนามเหนือทั่วๆไป ไอ้โหลนพูด พลางก้มตัวลงหมอบกับพื้น แล้วเริ่มคืบคลานเข้าไปในหมู่บ้าน โดยมีพวกผมคลานตามเป็นงูกินหางเข้าไปติดๆพอคลานเข้าไปได้นิดเดียว ผมก็เริ่มมองเห็นร่องรอยความผิดปกติบริเวณไร่มะเขือเทศเข้าให้แล้ว ยอดมะเขือเทศและลูกอันสุกปลั่งของมันถูกปิดมากองรวมกันอยู่ที่มุมหลัวมีดเดินป่าแบบหัวตัด มีร่องรอยว่าเพิ่งจะถูกตัดหรือโค่นต้นไม้ชนิดหนึ่งชนิดใดมาอย่างสดๆร้อนๆวางลืมทิ้งเอาไว้ข้างๆกองมะเขือเทศนั่นเอง พวกมันอยู่ในกระท่อม ผมจะถล่มมันด้วย M79 แล้วชาร์จเข้าไปเลย ไอ้โหลนพูดพลางยกปืนอีโบะขึ้นประทับ แล้วเหนี่ยวไกยิงอย่างนิ่มนวล ลูกกระสุน M79 ปะทะประตูกระท่อมเข้าไประเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ต่อจากนั้นทหารรับจ้างทุกคนก็ระดมยิง M16 เข้าไปเคลียร์ในกระท่อมอย่างชนิดไม่เหลียง หยุดยิง ผมหลองตะโกนสั่งขึ้นมา แล้วผุดลุกขึ้นยืนด้วยความลืมตัว มือข้างหนึ่งกระตุกปืน 11 มิลลิเมตร ยี่ห้อแอนตี้ซามูไรขึ้นมาขึ้นลำ แล้ววิ่งชาร์จผ่านประตูเข้าไปอย่างบ้าดีเดือด เพียงแวบเดียวที่ผมมองเห็นศพทหารเวียดนามเหนือ2ศพนอนขวางอยู่หน้าประตู ผมก็เบี่ยงตัวหลบ และในจังหวะเดียวกันนั่นเองผมก็ได้ยินเสียงวัตถุชนิดหนึ่งแหวกอากาศเข้ามาปักตรึงอยู่ที่เสากลางกระท่อม มองเห็นด้ามของมันสั่นดิกๆอย่างถนัดตา ผมยก 11 มิลลิเมตรขึ้นอย่างเป็นอัตโนมัติด้วยระบบการยิงแบบ2มือ เป้าหมายก็คือทหารเวียดนามเหนือที่กำลังถลำพรวดเข้ามาอย่างเสียหลักนั้น พลางเหนี่ยวไกยิงด้วยสัญชาตญาณ ลูกทองแดงจากปืนแอนตี้ซามูไรวิ่งพลางถีบยอดอกนักรบเตียวกระเด็นแวบไปนอนดิ้นพลาดอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ผมกระโจนผางเข้าไปด้วยความย่ามใจ แต่พอมองเห็นภาพในห้องถนัด ผมก็ต้องลดปืนลงด้วยความอดสู ผู้หญิงซึ่งคงจะเป็นชาวลาวหรือว่าชาวแหมวก็เหลือจะเดา นั่งเปลือยอกไกวเปลซึ่งใช้ผ้านุ่งทำ พร้อมเอื้อนปากร้องเพลงกล่อมลูกอยู่ไปมาด้วยท่วงทำนองของเพลงชาวเขาที่แสนจะไพเราะเพราะพริ้ง เศร้าเศร้าเศร้าบักลา อย่าห้องอย่าไห้ เดี๋ยวพ่อของเจ้ากสิมา ผู้หญิงชาวแหมวพูดภาษาลาวออกมา พร้อมกับขยับเข้าไปที่เปล แล้วทำท่าเหมือนกับจะอุ้มลูกของเธอขึ้นจากเปลยังไงอย่างนั้น เสียงปืน M16 จากมือของไอ้โหลนซึ่งปลาดเข้ามาในห้อง ลั่วขึ้นเป็นประทัดแตก ร่างของผู้หญิงเปลือยอกกระเด็นผางคว่ำหน้าลงไปทับเปลนิ่งสนิทในบัดดล ไอ้โหลนมึงฆ่าผู้หญิงทำไมกัน ผมและล่ำละลักออกมาด้วยความโกรธจัด ไอ้โหลนไม่ตอบผมสักคำ มันเดินเข้าไปจิกผมผู้หญิงลากออกมาจากเปล แล้วก้มลงหยิบปืนอาก้าซึ่งขึ้นลำเอาไว้เรียบร้อยแล้วจากเปลขึ้นมาส่งให้ผม พลางกระซิบเบาๆเหมือนกลัวทหารรับจ้างคนอื่นๆที่ตามเข้ามาจะได้ยิน อีห่าจิกนี่มันไกวปืนไม่ใช่ไกวลูกของมัน ฉานิดเดียวหมดเกมแน่ๆ อีโธหน้าอกอย่างกระบัวตูมแบบนี้ ขืนมีลูกมันก็ผิดธรรมชาติไปละพี่ท่าน ไอ้โหลนพูดเป็นในๆ พร้อมกับใช้ปากกระบอกปืน M16 เขี่ยปลายปทุมถันอันเต่งตึงของสาวชาวแมวที่นอนหงายเบิกตาโพลงอยู่ที่ผืน แล้วหันมายิ้มกับผมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไอ้โหลนเคยช่วยชีวิตผมเอาไว้เมื่อครั้งโดนกับระเบิดจากโจรจีน มันก็ยังเสือกเข้ามาช่วยชีวิตของผมในสมรภูมิลาวนี่อีกเป็นครั้งที่สอง เรื่องของไอ้โหลนจบลงไม่ได้ง่ายๆซะแล้ว จบตอนจำใจสังหารแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ